โอ้โหอ่ะแปลกทั้งคู่ครับวันนี้
มาดีกว่านะครับ การปะทะกันระหว่างทางจริงๆกิสเบอร์แล้วก็ดีโอเวอร์ด็อกผลออกมาจะเป็นอย่างไรใน map แรกนี้ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ฝ่ายครับ
เดินมาเคลียร์หน้าใกล้กับเหมือนกันแล้วปาเดเมสปังด้านหลังเอาไว้ครับด้านซ้ายนี่แอลโบยังไม่เคลียร์นะแต่ว่าโอเว่นวางก่อนแล้วด้านหลังฮุก้าก็มีคนเข้าเป็นทางด้านของดิกกี้เลยครับปล่อยบูมบอดมาเคลียร์อาต้าเลยก็ต้องพยายามจะมุดอยู่แต่ดูว่าซินจี้ได้ไปสองตรงนี้มาดิกกี้มาอีกสองด้วย
เฮ้ย เอาแล้วไงเปิดก่อนได้เปรียบไม่มีจริงหรือเปล่าเหลือโอเว่นคนสุดท้ายแล้วเป็นอนาเธอร์ค่ะปิดงาน ปืนพกไปก่อนเลยค่ะ The Overdogs น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรดูกันต่อเลยค่ะฟาสเลนมาไวเลยค่ะอามานอนทำภารกิจเหมือนเดิมมีกราฟเด็ดมาแต่ว่าดึงไม่ได้โอ้โหบักกี้ระยะใกล้ก็เรียบร้อยแต่ว่าดิกกี้เขามีสวนคืนเป็นจัดมาแล้วเปลี่ยนมาเป็นโกดขอไปไม่ได้ค่ะเป็น
อุ้ย
วี เอส ค่ะเทรดคืน
กล้าก่อนเลยตัวนี้รินเอรอป้อนอยู่แล้วด้วยเอารออะไรครับเก็บโกลเด้นบูไปได้แต่ วี เอส กระโดดเข้ามาก็ติดแถบวายอีกก็เลยเคาะต่อเลยจากทางรินเอได้มาอีกหนึ่งคิว
โห reflex ของรุ่นพี่นะคะพี่ใหญ่สุดในทีม แล้วมาค่ะต้อง retake แต่ว่าได้เปรียบตัวผู้เล่นแล้วออกมาเป็นเรียบร้อยซินจี้เก็บไป
โอ้โห
สองศูนย์
ส่วนโกลเด้นบลูเนี่ยมาถึงหน้าบริเวณของราฟเตอร์แล้วอนาเธอร์ตัดหนึ่งด้านหลังได้โอเว่นไปแล้วเรนโบนำเข้ามาต้องการดิ้งไลท์ส่งสวนกลับไปแล้วรอเป้าในเอแล้วก่อนต้องรีบเรียกเพื่อนมาช่วยเลยครับ
ใช่ค่ะอุ๊ยแต่ว่าหันไปไม่ทันค่ะอนาเธอร์มาได้แต่ว่าสุดท้ายก็โดน trade จากอาร์เมอร์นอนอยู่ดีไปแค่บูลด็อกแล้วสแนปพิกสแนปพิก
อุ้ย โอ้ไม่ไหวแล้วเป็นอามานอนเลยครับปิดการทางด้านของซินจีไปครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองฮะทางด้านของ The Overdogs ครับแล้วตรงนี้ครับยึดหน้าเอกใกล้ก่อนแต่ว่าดิกกี้สวนคมเลยครับได้โอเว่นไปแล้วไม่มี controller เลยครับ The Overdog ครับ The Overdog มีสกัดสโมปังด้านหน้าใกล้ไว้ก่อนแล้วนะเธอปาดมายิงลักไก่ฟรีด้านหลังแต่ว่าไม่ได้อยู่นี้มีไหลเข้ามาต่อเนื่องแต่ว่าอาร์นอนยังได้อยู่อะหนึ่งคิว
โหชอบอย่างหนึ่งของอามานอนคือกล้าเล่นกล้าทำแล้วเป็นตำแหน่ง duelist ที่แบบถูกต้องมากติ๊กถูกไปเลยเหลือสองคนเท่านั้นค่ะแล้วต้อง retake ค่ะรินเอกับซินเจ
เหลือแค่ซินจี้คนเดียวแบบนี้ไม่ได้ครับอามานอนยิงสวนกลับไปก่อน
ค่ะ
น่าจะเล่นตัดจังหวะแรกก่อนแล้วค่อยตามด้วยโอไดจีตามแต่ว่ามีพราวเลอร์ไล่เคลียร์ฮุกาแบบนี้อามานอนให้คมจัดแล้วโอไดจีแต่ว่าติดแถบวายอยู่ต้องดึงกลับมาก่อน
ยังมีโอเวอร์ไดรฟ์อยู่เดินตามหลังพาวเลอร์เจอด้วยอย่างนี้แต่ว่าเป็นซินเจให้คมด้วยเชอรี่แต่ว่าไม่ไหวกับอาต้า
ไม่มีซินจี้แล้วก็เลยอ้อมมาฟรีหนึ่งก่อนสองมาไม่โดนแล้วดิกกี้สวนกลับไปหน้าหายแต่ว่ารินเอเหลือคนเดียวไม่ไหวเลยครับเป็นอาต้าครับปิดงานรินเอไปเหลือมาคนเดียวเช่นเคยครับแต่รอบนี้อนาเธอร์แกไม่ปล่อยให้เลิกแล้วเคาะมาแต่เป็นโกลเด้นบลูอยู่ดีที่สวนหายไปเลยครับอนาเธอร์เลิกต่อเดินเลิกต่อแบบนี้วัดกับดิกกี้วัดกับดิกกี้ก็ให้ดิ้งดิกกี้ไปอีก
เฮ้ย เฮ้ย โอ้แถบเข้าหัวนะคะแต่ว่าฝั่งหน้าเอก็หายไปแล้ว spike drop ด้วย
เฮรี่เบรกหลังครับลินเอก็เลยปล่อยแพ้สวนซัดเลยครับโดดไม่ติดแล้วลินเอต้องวัดก่อนดึงเชิงกันมาไฮเปอร์ได้ก็เล่นบลูไปสุดท้ายก็ไม่ไหวอะไรครับเป็นซินจี้ปิดงานโอเว่นไปได้ครับสามต่อสามครับของทางชิงกิสวอริเออร์
ไม่ใช่ Underdogs นะ แต่นี่คือ Overdogs เดี๋ยวมารอดูว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า แล้วมาไวอีกแล้ว รู้ค่ะว่ายังไงก็มี trap ไวตรงนี้รีเดโวเพื่อเบรกด้านไกลแล้วเข้ามาแต่ว่ามาเจออนาเธอร์หูอยู่กันสองคนอาถ้ารอ
อุ้ย
trade
กระชับพื้นที่มาใกล้ก่อนสองต่อสี่ต้องวัดจังหวะแรกมาแล้วดิกกี้ให้โคมาได้อาต้าไปเราลินเอไปได้มาหนึ่งด้วยเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็น วี เอส เลยฮะเทรดดิกกี้ไปแล้วก็เหลือแค่ลินเอน่าจะ save ปืนเลยครับถึงอามานอนฮะ
เอาอีกแล้วอามานอน step เดิมเลยแต่ว่ามาติด
เอ้ย
showstopper ด้านหน้าแล้วเป็นซินเจมาได้แต่โอเว่นรอ trade คืน
เราเทมาก่อนสองที่จะซินจีเลยครับแบบนี้ครับเหลือกันสามต่อสองก่อนแล้วอาต้าวัดกับซินจีในจังหวะแรกมาโอ้โหยิงสแปมทะลุไปได้ครับอาต้า
โอ้แต่ไงต้องเล่นนะเพราะว่า spike drop spike drop ไกลต้องเล่นต้องยิงต้องยิงเรียบร้อยก็ไม่พลาดค่ะ triple kill จากอาต้าห้าต่อสาม
มาชิดหน้าใกล้ที่บาร์รูมก่อนตรงนี้มีไนท์ฟอลสวนกลับมาแล้วอามานอนแกมาจากด้านหลังแล้วเอามาจากไหนฮะนั่นตรงนี้บาร์รูมระเบิดเลย
เดี๋ยวนะคืออ้อมมาจาก A แล้ววนมา
ต้องเคลียร์แล้วฮะสามต่อห้าจังหวะ retake แบบนี้แต่ติดโซนิกเซนเซอร์มาอีก วี เอส ได้นาเธอร์ไปสุดท้ายมาหายหมดเกลี้ยงเลยครับดีโอด็อกครับขึ้นนำต่อเป็นหกต่อสามจับไปอีกแล้วเหรอจับไปอีกแล้วอามานอนครับผมให้เคลียร์แถบวายไปก่อนจากพราวเลอร์แล้วจะเดินต่อสแปมไล่เคลียร์พื้นที่ไป
Overdrive ใช้เลยค่ะ ถ้ามีโอกาสให้ใช้ก็ใช้กับ fast lane เพื่อพาตัวเองและพาเพื่อน เข้ามาใน site B จนได้แล้วติดบาเรเมสแบบนี้ก็เรียบร้อย แต่ว่าก็แลกกับด้านหน้าโอเว่นไป รู้รู้อนาเธอร์โดนบีบทาง เอ้า แต่ว่าโดน
เอา
trap ไวพอดี แล้วดูค่ะก็เล่นบูรับไม้ต่อ รับไม้ต่อเจอตั้งแต่คนอุ้ยเฮ้ย ฮะ แล้วอย่างเจ็บเลยเหลือสามสี่แต่ว่าแล้วไงเจ็บแต่ว่าได้เปรียบเรื่องปืนแล้วก็ได้ยินเสียงเดินด้วย
สแปมมาสแปมกลับไม่โกงครับตอนนี้แล้วซินจี้วัดกับโกลเด้นบลูมาก็เป็นโกลเด้นบลูฮะท่านผู้ชมครับสามคิวปิดงานไปใช่ครับผมว่าแกก็พยายามเล่นช้าสลับเร็วแหละนะครับให้ฝั่งนู้นเนี่ยจับทางไม่ได้ครับแต่ว่าชิกิตเออร์จังหวะหลายๆแบบนี้ดิกกี้ต้องข้าม teleport ไปก่อนครับไม่งั้นนี่อาจจะเสียหายได้ครับแต่ว่าโดนเอาไปโดนไซลงหัวมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเพราะว่าอาต้าแกรอรับอยู่แล้วพี่เอ้ย
แต่เวลา ยี่สิบ วินาทีต้องเข้าทำแล้ว แล้วติดแทร็ปวายมาซินเจบอกว่ากินนิ่ม กินเรียบเรียบร้อยเหลือคนเดียวค่ะโอเว่น
โอเว่นโดนสแปมมาก็เรียบร้อยเลยครับเป็นซินจีเลยครับผมปิดการทางด้านของโอเว่นไปได้ครับข่าวข้างหลังก็โดนรู้แล้วเหมือนกันดิกกี้ก็เลยมาเร็วเลยฮะท่านผู้ชมครับด้านขวามีเกรมบลูปาดจังหวะนี้ก่อนแล้วได้ไปหนึ่งไหลต่อมาของทางอเวอร์นอนก็เก็บไปได้อีกหนึ่งเหมือนกัน
หน้าหลังได้อีกแล้วค่ะไฮเปอร์ยังไงดีการ์เด้นก็มี ใน site ก็เยอะ ต้องออกมาเก็บด้านหน้า B long ให้ได้ก่อนแต่รินเอค่ะไปได้โกลเด้นบลูแล้วแล้วถ้าเก็บได้มีโอกาส มีโอกาสเหมือนกันนะ เพราะว่าอามานอนเหลือคนเดียวแล้วเหลือหนึ่งหนึ่ง
โอ้โหแต่หนึ่งหนึ่งกับทางนีออนแบบนี้มันยากหน่อยหน่อยเลยครับท่านผู้ชมครับไฮเปอร์ไม่รอดครับจังหวะเซอร์ไพรส์ของทางอมานอนครับอืม
fight กันเลยที่ปืนพกไก่ดิงไหลมาตีแฟดไม่ทันค่ะอาต้าก็มาได้ทิกกี้คืน แล้วปาดออกเลยแล้วเอ้าแต่ว่าไปเสียหายมากกว่าค่ะฝั่งตั้งรับ แต่มีอินซินดิรี่มีอินซินดิรี่เบรกแต่ว่าสเปรย์ไม่ได้สักที วี เอส ก็ไม่ได้ไฮเปอร์เหลือคนสุดท้ายแล้วเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งเท่านั้นตรงนี้เคาะมาก่อนแน่เป็น วี เอส แต่เวลามัน
ไม่ทันค่ะ
ทันไหมอะไม่ผมว่าไม่น่านะอืม
ไม่ทัน
เนี่ยดิกกี้ นี่อีกหนึ่งคนที่ผมว่าน่าสนใจนะดิกกี้นี่แต่ว่าเออมันนอนต้องออกก่อนครับโดนสแปมไล่ที่มาจากหน้าฮูก้า
เมื่อกี้เกือบตีตั๋วไปไม่ได้กลับนะคะแล้วมาตรงนี้โกลเด้นบูจะมาแล้วแต่ไฮเปอร์ให้ไปสาม triple kill ไป
ยืนเรียงกันเป็นทิกแท็กโทเลยแล้วไหลต่อมาซินจี้ได้มาหนึ่งเหมือนกันสุดท้ายเหลือคนเดียวแต่อามานอนยังสวนกลับไปก่อนด้วยคลาสสิกนี่รู้ไหมฮะทำไมแกถึงเล่นเร็วฮะดูคลาสสิกแกเนี่ยฮะเป็นเปเปอร์เล็กแต่เรียบร้อยครับไฮเปอร์เก็บสี่ไป
ค่อยๆเดินมาค่ะที่หน้าห้องน้ำดิกกี้ แต่ว่า มีพาวเลอร์มาอย่างนี้โอ้โหไวมากแต่ว่าอาต้าไวกว่าเก็บไปสองแล้วเก็บสาม
ใช่ครับเมื่อกี้คุยไม่เคลียร์นะมองผิดพอดีครับแต่ยังดีที่หันไปสวนได้ก่อนครับทางด้านของทาง The Overdog แล้วเหลือแค่อนาเซอร์คนเดียวโอ้สแปม เล่นไหมเล่นแล้วก็เรียบร้อยเลยครับเป็นโอเว่นเลยครับ
โอ้แต่ถ้าพลาดเกมนี้นี่คือจนยาวต่อเนื่องเลยนะชิงกิต
แล้วคนมารอ
ต้องได้เท่านั้น
อาต้าด้วยครับไหลมาต่อเทรดอามานอนไปแล้วเลยครับอามานอนนี่เหมือนเป็นตัววัดจังหวะแรกแล้วให้อาต้าคอยตามเทรดนะครับ
พยายามรีบเล่นค่ะเหลือสี่ต่อสี่มาเทรดเจอไปเจอค่ะแต่โอเว่นค่ะได้มาหนึ่ง Guiding Light จะพาเข้าซ้ายแล้วไนท์ฟอร์จ่ายเลยทันทีเข้ามาโอเว่นได้ไป double kill แต่รินเอก็ trade ขึ้นมาได้เหมือนกัน
เกี่ยวติดสวยแล้วนาเจอร์เราจังหวะเล่นอยู่ต้องปล่อยเพื่อนไปแล้วเหลือหนึ่งแค่หนึ่งหนึ่งต่อสองเท่านั้นเลยครับมานาเจอร์แต่ว่า timing เขาเสียไปก่อนเพราะว่าต้องหลบมาใน bathroom ครับ เชอรีฟให้สวนเลยครับท่านไฮเปอร์ครับเก็บอาต้าไปก่อนตรงนี้โอเว่นมุดมุดมุดแล้วสแปมมุดแล้วสแปมต้อง cancel วางเลยครับถึงท่านของไฮเปอร์แล้วโอเว่นมุดใหม่มุดอีกรอบหนึ่งก็ได้จริงๆเลยฮะเก็บดิกกี้ไปแล้ว เอาแกร็บเนตโยนมาต้องนั่งก่อนแล้วฮะซินจี้ครับเคาะต่อซินจี้ได้มาสองแล้วเหลือแค่โกลเด้นบลูก็เป็นซินจี้สวนไปอยู่ดี
ติกกี้อีกแค่หนึ่ง Ultimate Out จะมี Showstopper แล้ว โหแล้วรออยู่บีวิโดนานมากแต่ไม่มีใครปาดมาเลยเขาปาดไป elbow กันหมดแล้วได้วาง spike แบบชิวๆด้วยวิงแมน
ใช่ครับแล้วเกมแบบนี้เนี่ยรินเอพยายามจะไล่ที่อยู่เหมือนกันแล้วอาต้าจะสวนแต่ว่าไม่ไหวกับรินเอเลยครับจังหวะนี้เคลียร์กันได้ด้านหน้าใกล้ลักกี้ไม่โดนนัดแรกแต่นัดสองยังพอเอากลับไปอยู่เอาสไตร์เบรกขวา elbow ไปแล้วดิสซี่ส่งมา วี เอส จุ่มสุดได้ครึ่งมาแล้วมีแทสเข้ามาอีกหนึ่งทีจังหวะนี้ต้องรอเล่นกันดีๆเลยครับทางด้านของตัวอย่างทีมโอเวอร์ด็อกแต่ว่าเหมือนจะหายหมดแล้วฮะ ตอนนี้ไหลมาดิกกี้โอ้โหปาดมาเร็วได้จังหวะแรกแล้วเหมือนจะเตรียมเข้า bathroom ก่อนเลยครับผมมาเหมือนกันโชว์สเปอร์ยัดไปด้านหลังแต่ข้างล่างข้างหลังก็เข้าด้วยอาร์เมอร์นอนสแปมไปก่อนแต่มันโดนของเยอะเหลือเกินอาร์เมอร์นอนครับ
ใช่ค่ะ โดนของโดนกระสุนโดนทุกอย่างจริง ๆ แล้วได้วาง spike ค่ะ แล้ววนมาดิกกี้เฮ้ย
เอ้า
เดี๋ยวนะอย่างนี้ก็ได้เหรอ แล้วเก็บสี่เหลือหนึ่ง เอส เลยไหมแล้วกำลังจะเจอกำลังจะเจอแล้วอีกห้านัด
ประเดิมไหม
ห้านัด
ประเดิม ace เลยครับทางด้านของดิกกี้ครับผมเก้าต่อสิบของชิงกิสเออร์แล้วเป็น ace ของดิกกี้ด้วยครับซินจี้รอเป้าแบบนี้ไม่พลาดนะซินจี้ถ้าได้วางเป้าแล้วไม่พลาดอยู่แล้วครับชายคนนี้มาสองก็เอาสามก็เอาด้วยครับถ้าได้วางเป้าแล้วไม่พลาดจริงๆครับซินจี้
กี้ก็มา แล้วกลายว่าสองนี้ combo กันอนาเธอร์ก็ขอมาอีกหนึ่งแต่ก่อนไปโกลเด้นบลูให้ไปเลย
มาเก็บปืนเร็วก็ไม่รอดเลยครับเป็นเรนเอครับมาดักอยู่แล้วครับ
แต่จานใหม่ก็โดนรินเอเก็บไปสี่คิว
เวสหลบมาแต่เขาชิปเข้าไฟมาต่อเนื่องตัวนี้เอามานอนได้มาหนึ่งเก็บทางด้านของดิกกี้ไปแล้วไหลต่อมาโอเว่นตัดด้านบนฮุก้าไปอีกครับซินจี้ได้โกลเด้นบลูไปแล้วยังเข้า site B ไม่ได้ก็เลย teleport กลับไป A ในจังหวะนี้เหลือแค่คนเดียวคือรินเอเอาแล้วไงท่านผู้ชมครับแบบนี้ดิโอด็อกได้ไหมไม่ทันโอ้โห
ไม่ทัน ไม่ทันโลวางตอนสามวิเรียบร้อยทริฟตี้ไปแพ้ภัยตัวเองค่ะ โอ้โหตัดได้หมดแต่ว่า
โอ้โห
แพ้
ซ้ายนี่ทำสวยเลยก็เลยดูแทสข้ามไปก่อนแบบนี้มุดด้านล่างมารอจังหวะเป้าอยู่ซินจี้ตัดหนึ่งในโอเว่นไปก่อน
เฮ้ยแล้วโดนด้วยนะเมื่อกี้รู้ตำแหน่งอยู่นะว่า วี เอส อยู่ข้างหลังอ่ะเอามานอนมาพยายามช่วยแต่ไม่ทันแล้วค่ะโอ้ได้มาแต่มันไกลไปหน่อยแล้วคดีพลิกหรือเปล่าก็เล่นบูมาได้เหลือสองสองเท่ากัน
ดูฮะนี่
สิบวินาทีบังคับต้องวางแล้ววางเปิดด้านบนมาเก็บไปวางทันยังไงก็วางทันแต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนกันแน่
ระวังแบบ
โอ้แล้วมาถูกที่เรียบร้อย
โอ้ยสวยครับแล้วปล่อยมานอนไหลมาต่อดูแล้วว่าด้านในยูยูฮอลเนี่ยมีแล้วไหลมาอีกหนึ่งจังหวะอาวานอนก็เก็บไฮเปอร์มาได้ครับติซิดดึงขาไว้แล้วพราวเลอร์ตามมาให้ด้านหลังอาวานอนมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ สิบสามต่อสิบสองครับ The Overdogs ขึ้นนำ
เกมบุกของพวกเขาโอ้โห เช่นเคยค่ะเดนล็อกกับไซเฟอร์เล่นด้วยกันที่เหลือเนี่ยจากรอบีแต่เป็นดิกกี้ดิกกี้ให้คมจังหวะไม่ทันได้ตั้งตัวแต่ยังเหลืออีกสองคนหน้าการเด้น
โอ้ดิกกี้
แล้วเคลียร์ไปสองเคลียร์ไปสาม triple kill ของดิกกี้
เป้าจับมากครับดิกกี้ครับหนุ่มคนนี้ไหลเหมือนคนเป็น pro player แล้วไหลมาต่อเหมือนกันเวียสได้หนึ่งมาแล้วโชว์สต็อปเปอร์จากดิกกี้มาด้านหลังเคลียร์ด้านหลังเดฟไซด์ไป
แล้วเจอตำแหน่งวันนี้ก็เรียบร้อยเก็บสี่ไป
เกือบ
สิบสามต่อสิบสามไม่จบบอกแล้วว่าทั้งคู่ถนัดบุกค่ะ
แต่ว่าดิกกี้รอบนี้ขอลองเล่นออเปอเรเตอร์เองโอ้โหวันนี้ออเปอเรเตอร์ไม่มีใครยิงโดนเลยฮะท่านผู้ชมฮะ
นั่นน่ะสิคะ โอ้โหแล้วมาไวอีกแล้วเนี่ย ถ้าได้บุก ถ้าได้บุกอามานอนก็บอกเลยว่าไม่แพ้ดิกกี้เหมือนกัน
โอ้โห ตามแผนทุกอย่างแล้วรินเอด้านหลังมาก่อนฝั่งซ้ายเข้าเคลียร์หน้าเคลียร์หน้าหลังก็เข้าต้องกลับมาเล่นในซ้ายก่อนครับรินเอครับตอนนี้สไปค์วางแล้ว
โอ้โห ชอบความกระโดด กระโดดกลับด้วย แต่ว่าสุดท้ายเป็นโกลเด้นบลูค่ะแต่ซินเจ
จะเดินต่อข้างหน้าใกล้มา วี เอส รอบนี้ตัดได้หนึ่งแล้วอนาเธอร์ไม่ไหวครับเป็นอามานอนปิดงานอนาเธอร์ไป เราดูฮะอามานอนปาดเร็วก่อนฟาวเลอร์เคลียร์ยูฮอลไปเดลิโบนำมาแต่ว่าโดนเลยครับทางด้านของช็อตตี้สวนกันมาหนึ่งเหมือนกันไฮเปอร์มาได้อีกหนึ่งเก็บอาต้าไปแล้วช็อตตี้ยิงต่อพร้อมกับวันเดอร์มารูดมาดิกกี้ได้มาสามเลย
วันนาเธอมาเก็บงานสุดท้ายเรียบร้อย ต้อง retake ค่ะ แต่ไปอีกแล้ว โอ้ยไม่ได้ดิกกี้ บุกได้บุกดีเหลือเกิน วี เอส กดไป double kill เหลือคนสุดท้ายนาเธอร์
แล้วเรียบร้อยครับอามานอนครับปิดงานอนาเธอร์ไปครับสิบห้าต่อสี่ถ้าใครบุก เข้ามาครึ่งทางแล้วแต่สโมลงต่อในไลน์ส่งไปจังหวะหนีมา วี เอส ให้คมเลยแต่เป็นหนึ่งก่อนสามต่อห้าผู้เล่นแบบนี้จะได้หรือเปล่ารินเอวางสไปร์ต่อมาก็เล่นบูตัดดิกกี้ไปแล้วจะเดินต่อมา
โอ้โห แล้วแบบไปได้หมดเลย แล้ว วี เอส ก็ไป triple kill เรียบร้อย สอง คนพอ Forest Round สิบหกต่อ สิบสี่ ค่ะ The Overdogs
แล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้ทางฝั่งของ Overdog จะสามารถปิดแต้มไปได้หรือไม่ขอเชิญทุกท่านนะครับก้าวเข้าสู่ map การแข่งขันที่ สอง ของเราในวันนี้ณ sunset ครับ
ดึงดิซี่มาก่อนแล้วดิกกี้จะมุดเข้ามาในรูสแบบนี้ตัด วี เอส ไปได้แต่ชอยเด้งหลังต้องดิซี่หลบมาก่อนแต่ว่าโกลเด้นบลูเลยครับไปเก็บดิกกี้มาแล้วเหลือแค่รินเอคนเดียวปล่อยของสองอย่างแล้วเดินไปพร้อมกันคลิกซ้ายคลิกขวาขอมาแต่เรียบร้อยครับเป็นอามานอนครับปิดงานรินเอไป คลิกซ้ายมองขวาแต่ วี เอส ก็รอเป้าอยู่แล้วมาโดนเทลวินไล่ก็ยังไม่พลาดเลยครับ วี เอส ตัดสองมาเลยตรงกลาง
อ้าว เคลียร์แท็บไวด้านหน้าแบบนี้ก็โดนสิครับ Forest Round ค่ะ
เข้ามาเก็ตมาพยายามจะไปเดินยึดพื้นที่หน้าใกล้ก่อนแล้วก็เดนบลูเนี่ยยังมุดอยู่ยาวๆเลยยังไม่ได้ออกมาจากดาร์คโคเวอร์พาราโนยาส่งต่อให้แบบนี้ก็เดนบลูได้มาสองคิวแต่หลังไม่ได้เช็คมาเป็นดิกกี้ที่เราเป้าอยู่แล้วเลยครับแล้วรูต่อมาจากดิกกี้มาอีกหนึ่งคิวไหลต่อแต่โอเว่นจุ่มยาวอยู่ด้านในกระโดดเข้ามาดิกกี้แต่ไม่ได้แล้วตรงนี้ดิกกี้เอาไปสี่เลย
เฮ้ย อีกแล้วอ่ะคนนี้ แลกกันไปอย่างละหนึ่งค่ะ แต่ต้อง retake อีกครั้งหนึ่งรอบนี้ The Overdogs ด้านหน้า บีเมน peek มาก็โดนโกลเด้นบูยืนแบบมั่นใจอีกแล้ว
เราไปต่อดิกกี้ได้คืนมาแล้วสวนกลับไปก่อนครับรินเอครับดิกกี้ดึงน็อตเดเยสกลับขึ้นมาก่อนมีชีวิตต่อแล้วมีแทรชไหลเข้ามาหาโกลเด้นบลูตอนนี้ หนึ่งสอง หนึ่งสองโกลเด้นบลูจะทำได้หรือเปล่าเจ็บทั้งคู่เลยตัวแรกไม่มาครับรินเอสวนมา headshot ใส่ไปแล้วเป็นสองต่อสองของทางชิงกิสวอริเออร์
จะมารีบเล่นก็เจอกองทัพชิงกิสเนี่ยแหละ ปืนก็ได้เปรียบกว่าด้วย เดินลื้อมาถึง elbow แล้วแต่ว่าตามไม่ถอยไม่ถอยก็โดนปาดแบบนี้ค่ะ วี เอส ก็ trade คืนได้แต่ว่าสุดท้ายไม่ไหวอยู่ดีค่ะ ปืนเขาได้เปรียบกว่าจริงๆ โอ้โห สถานการณ์แบบนี้ต้องหวังตัดปืนแล้วแหละ แต่ว่าดิกกี้ค่ะ ไม่ปล่อยให้ตัดปืนเพราะปิดเกมนี้ไปค่ะ
โอเว่นครับ เคลียร์หน้าใกล้ก่อนแล้วเอามานอนปิดประตูแล้วจะปาดลักไก่เร็วมาแบบนี้เสียวโอเว่นแต่ก็จริงครับแต่ว่ายัง trade กลับมาได้ครับแต่ถามว่าคุ้มไหมอ่ะไม่คุ้มนะเสีย controller ไป
อืม แบบนี้น่าจะวางได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าดูจากค่าเนี่ยน่าจะปล่อย retake แล้วค่ะ เพราะเขามี Hunter Fury ยังไงล่ะ แล้วเจอด้วย
โอ้โห สะบัดไปหาไฮเปอร์ก่อนแล้วก็ไม่รู้เลยครับไม่ได้นัทเทอร์มาแล้วครับ trade ได้ไปสองเหมือนกันเหลือกันสามต่อสองดิกกี้ตัดอวานอนไป
แล้วเหมือนจะไม่เลือกใช้ Ultimate นะคะ ฝั่งหน้า Elbow ก็ไม่ไหวค่ะ เป็น Golden Blue ปิดไป Triple Kills แต่ตอนนี้คือสลับเล่นกันได้แต่พูดปุ๊บไปปั๊บเลยค่ะ โอเว่น ดิกกี้ค่ะ เปิดได้อีกแล้ว แล้วเนโรเตฟทันที อุ้ยแต่ว่าเจ็บหนักมาก เหลือหก พยายามจะสแปมแต่ไม่กล้าสแปมมาก กลัวโดนสแปมคืน และโอเวอร์ไดจีเลย เพราะรู้ว่ายังไงก็เจ็บ รู้ว่ายังไงก็เจ็บ แล้วปาดออกมาแบบนี้ก็เรียบร้อยค่ะ ดิกกี้ไม่ไหว
ใจร้อนไปหน่อยครับแล้วไหลต่อมาแบบนี้แล้วซินจีได้มาสองมาแล้วโอเวอร์ไดจีตามของทางอัลมานอนเลยครับรีเลโบเด้งด้านในไว้แล้วซินจีรอเป้าอยู่ด้านหลังมาแต่โดนอัลมานอนไล่จีมาถึงบ้านเลยครับเหลือสองต่อสองต่อเนื่องมามีแทรชไล่พื้นที่มาอีกแต่ไม่โดนใคร
แล้วดูซ้ายขวาพีกมาฝั่งขวา ได้ฝั่งขวาไปเก็บเอสเลยไหมไม่ได้เป็นไฮเปอร์ได้ไป
เฮ้ย
double kill
อยู่ใกล้ๆแบบนี้วิงแมนไล่ที่ดิสซี่ตามต่อส่วนไฮเปอร์อ้อมมาลักไก่อีกทีหนึ่งแล้วหายไปอีกสองหายอีกสามก็เรียบร้อยเลยครับเป็นชิงกิสวอริเออร์ครับขึ้นนำแล้วเป็นห้าต่อสาม
ก็เลยทำลายสถิติของตัวเองใช่ไหมอุ้ยแต่เมื่อกี้เห็นแล้ว เห็นแล้วไงเห็นแล้วไปเลยจ้าอาต้ามาได้สองแล้วใช้เลยค่ะ
หัวตานี่ตาม trade แม่นเหลือเกินครับแต่ดิกกี้เดินมุดต่อถือมีดวิ่งตามไปเลยครับเพราะว่าตอนนี้ต้องเปิดน็อตเดเยตขึ้นมามันต้องรีบหาคิวให้ได้แล้วหลังเข้ามีของมอสพิษมาไปก่อนแล้วเรียบร้อยเลย
ค่ะ เรียบ ต้องเล่นจริงๆนะ เพราะเสีย ultimate ไปแล้ว ถ้าแพ้อีกก็ไม่คุ้มนะ
โอ้โหโดนมอสพิษไล่ที่มาครับแล้ววิ่งออกมาก่อนนะในจังหวะแรกต้องเคลียร์ต้องแตะสไปร์ด้วยครับแต่ยากเหลือเกินจริงๆก็ได้บูเลยรอเป้ามาแบบนี้ก็เป็นไฮเปอร์คนดีคนเดิมกล่าวว่าจะตัดสักหนึ่งแล้วกลับแต่ว่าโดนดิสซี่ไล่ที่แบบนี้ยังเล่นอะไรไม่ได้ครับแล้วนาเธอร์ทางบูด้านในก่อนวิ่งออกมาด้านไกลแล้วรอปาดจูแต่อาต้าสวนมานาเธอร์ไม่รอดเหมือนกันแล้วนอนน้ำหนึ่งเหมือนกันแล้วช็อกเบรกหน้าใกล้เอาไว้แล้วขอต่อดิกกี้ได้มาสองสุดท้ายดิกกี้เหลือคนเดียวไม่ไหวเป็นทางด้านของดีโอเวอร์ด็อกเลยครับ วันนี้คนซื้อออเปอเรเตอร์มายิงไม่โดนกันเลยดูสิครับได้มาหนึ่งก่อนไหลต่อมาสุดท้ายเหลือซินจี้กับทางด้านของ วี เอส แล้วก็โอเว่น
เรียบร้อยค่ะ โอเว่นปิดงานซินจี้ไป
game sense แกดีมากจริงนะแทบจะรู้ทุกมุมเลยดูไฮเปอร์แกเล่นด้วย
แต่
game sense ครับ
combo กันได้ดีค่ะ ชิงเกสเหลือสองคนเท่านั้นค่ะต้า วี เอส
เราดิกกี้เก็บเอสไปก่อนครับสุดท้ายมาดิกกี้เก็บสามเลยครับเป็นพิซซ่าราวของทางจิงกิสเรเออร์เช่นเคยครับ
โอ้ถ้าความคมนี้ต้องให้ชิงเกสจริงๆนะ คมอย่างต่อเนื่องแล้วเอาเหมือนนอนจะมาไฮเกียร์เล่นอย่างนี้ไม่ได้ค่ะดิกกี้ไม่ชอบดิกกี้กดไปสิบ
โอ้โห
กดไป triple kill
เลินไปหน่อยครับเมื่อกี้ทางด้านของอมานอนครับ
แต่รู้ไหมว่ามาจากด้านหลัง
แล้วนาเตอร์
โฟกัสแต่ใน site แต่ดิกกี้เอาอีกแล้วซินจี้ก็มาเหมือนกันแล้วเรียบร้อยเลยหรือเปล่าแต่อาร์มานอนยังไม่ยอมค่ะนอตเดดเยขึ้นมาซินจี้
อุ้ย
triple kill ไปส่วนขึ้นมาจากโกลเด้นบูที่มาจากข้างหลังคนนี้คือจุดเปลี่ยนแต่ว่าเขาวางปิดมุมวางปิดมุมอย่างนี้ก็เสร็จงานดิกกี้
โอ้โห
โกลเด้นบลูกับ วี เอส เหลือสองคนโอ้โหดิกกี้
โอ้โห
คมมากน้อง
วางเป้าแบบนี้ใครจะเล่นกับแกแล้วดูดิกกี้โดดมายิงแบบนี้แต่ยังไม่ได้มาคุณเอฟบลูให้คมก่อนวางเป้ารอ
เอ้ย หนึ่งนัดหนึ่งนัด
เฮ้ย
หนึ่งนัด triple kill จากโกลเด้นบลูบอกขอโชว์บ้าง
โกลเด้นบลู
นิ่งเกินเป้า
โอ้โหซินจี้ก็นิ่งค่อยๆเดินมาแต่โกลเด้นบลูเอากลับมาได้แล้วมันคลาสเลยครับของทาง
โอ้โห
The Overdogs หรือนี่จะเป็นโมเมนตัม
อ๋อลายเตรียมแล้วค่ะตรงกลางเดินขึ้นต่อที่ mid courtyard แล้วจังหวะ snap peek พอดีกับไฮเปอร์หลบหนีแต่โดน fault line มาแบบนี้ก็เรียบร้อยอเมนอนจัดให้เหลือสี่ต่อห้า
รอแบบนี้พารานอยาส่งคืนมาให้เราไฮเกียร์วิ่งนำไม่รูดก็เป็นทางด้านของ The Overdogs เลยครับเหมือนเขาจะไม่เชื่อว่าหลอกแล้วครับเลสรอมเข้ามาแต่ท้ายอามานอนปิดไปหนึ่ง
กลายเป็นว่าเป็นผลดีซะงั้นอเมนอนไปกันต่อกับ double kill ไปแล้วแล้วดูโอ้โห triple kill แต่ว่าลินเอคือด้วยปืนด้วยแหละแล้วเจอจังหวะไวๆแบบนี้มันยิงตามยากค่ะไฮเปอร์เอาแล้วไฮเปอร์ triple kill
เอ้ย
แล้วดูเขายืนซ้อนโอ้โหเข้าไปที่หน้าแต่ยังดีเกาะช่วยชีวิตไว้ ต้องเล่นแล้วค่ะแต่ว่ามี fault line มาแบบนี้ยังไงดีอนาเธอร์ตัดสินใจถอยยาวเลย
โอ้โห อุ้ย โดนแฟลตแต่ว่ายิงตามเส้นตามสายไปก่อนเลยครับอนาเธอร์ครับแบบนี้ครับได้เอามานอนเข้ามา
แต่วาง spike จนได้ค่ะแต่มี Hunter's Fury ของไฮเปอร์มาไล่แต่ว่าไม่เจอเลยอีกฝั่งนึงอาตากับโอเว่นก็ได้ไปแล้วอ่ะ
แต่วันนี้รออยู่ครับอาต้าอาต้ารอเป้ามาได้มาอีกหนึ่งเหมือนกันรินเอเก็บโกลเด้นบลูไปเหลือสองต่อหนึ่งรินเอจะไหวหรือเปล่า วิงแมนไม่โอ้โหแล้วกู้วิงแมนไม่ได้ด้วยครับมุมมันปิดไปหน่อยมาพิดเด้งซ้ายก่อนแล้วจะเดินมากู้แต่ว่าเป็น วี เอส ครับปิดงานรินเอไปแล้วใช่ครับแล้วดิกกี้จะมาลักไก่ยิงหลังแต่ต้องเปิดนอนเจนขึ้นมาก่อนแบบนี้โดนรุมแหละฮะไม่น่ารอดกลับไปฮะดิกกี้
ไปอ่ะตั้งมาได้ลินเอแต่อนาเธอร์ให้คมอีกแล้วอ่ะเชอริฟ เชอริฟที่อยู่ในมือชิงกิตนี่คือคมเหลือเกินแต่โอ้ได้มาเพื่อปิดงานเลยทีเดียวก้าวต้องรอดูค่ะซินเจด้านบนด้านบนด้านล่างมุมเดิมอีกแล้วแต่เปลี่ยนคนเฉยๆ
โอ้โหสุดท้ายเหลือให้เปอร์คนเดียวจะลั่นพอไหมครับตอนนี้ โดนวี
พอไหม
เอส แกเล่นเชิงแล้วฟอลไลน์นำมาอีกก็เรียบร้อยเลยครับ วี เอส เป็นงานไฮเปอร์ไปครับตามมาเป็นสิบต่อสิบเลยครับ The Overdogs
โดนรู้ทุกทางเลยแล้วโกลเด้นปูไปได้ดิกกี้เรียบร้อยหายสามรว้ดเดียวเหลือลินเอคนสุดท้ายลินเอยังได้แต่ว่าเอ้าวนมาโอเว่นโอเว่นมาเคลียร์ปิดงานจริง
โอ
โอ้ประมาททีนี่มันอาจจะเปลี่ยนเกมก็เป็นไปได้แต่ว่ารอบนี้อนาเธอร์ค่ะเบรกอามานอนได้สำเร็จ
อ้าว มาคนเดียวก็ยากหน่อยครับแต่ว่าโอเว่นแต่นะเธอไปก่อนแล้วแฟตพอยต์เด้งต่อมาอาร์ต้าเทดิกี้ขึ้นไปอีกหนึ่งส่วนโอเว่นเนี่ยเขาไซส์มาแล้วครับพยายามจะมาปิดวินเอให้ได้ก็เป็นอีกหนึ่งคิวของทางโกลเด้นบลูเลยครับแง้มมาแต่ก็โดนวันเวดาร์โคเวอร์บังไว้ครับโอ้โห timing ไม่ดีด้วยครับ
ตาแต่คนตรงข้ามเขาเห็นทั้งตัว เรียบร้อยค่ะ match point แล้วของ The Overdogs
ก็ยังไม่ได้อะไรแต่ว่าวี
เอา
เอส ตัดไปแล้วครับ
วี เอส คมมากแต่เข้ามาหูเกือบไปอ่ะแล้วโอเวอร์ฮิวขึ้นมาแล้วให้ไป
อุ้ย
tap เดียว tap tap มาแล้วเก็บ
เฮ้ย
triple kill ดิกกี้กลับมาแล้วอ่ะโอเว่นคนสุดท้าย
ดิกกี้แกกลับมาลั่นอีกครั้งหนึ่งแล้วดูเลยครับไม่เลยครับสี่ kill ดิกกี้
เอาล่ะหนุ่มสิบหกอายุสิบหกปีจะสามารถทำได้หรือเปล่าแต่โกลเด้นบูเก็บอนาเธอร์ไปแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้โหโรลี่ทันเดอร์อีกเรียบร้อยปิดงาน
โอ้โห
สิบสามต่อสิบเอ็ดค่ะ The Overdogs
กลับมาไม่ได้ฮะตอนนี้ครับเป็นเดี๋ยวเราชนะไปก่อนเลยครับ สองศูนย์